สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมาแก้แอว ปิ๊กมาแหมแล้วครับ แลงวันศุกร์จี้นะครับเนาะ ผมจะจวนปี้น้องอานะครับ มาเยียะเมนูตี้เป๋นกับแกล้มนะครับเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เอาไปจัดกั๋นได้ครับ คลิปนี้เสนอเมนู ไอ้ทุยลุยไฟ วัตถุดิบหลักของเฮานะครับ หนังไอ้ทุยนะครับเนาะ หรือว่าหนังควายนะครับเนาะ นี่หนังควายหมักมาเรียบร้อยแล้วครับ ต๋ามคอนเซปต์รายก๋านนะครับเนาะ เอาหยังมาแก้แอว เปิดรายก๋านมาปุ๊บ จัดกั๋นเลยครับ หนึ่งขา น้ำสมุนไพรนะครับเนาะ สร้างแรงบันดาลใจ๋ครับผม แต่ผมจะบ่ยกหื้อผ่อนะครับ หนังควายจี่จะลำต้องกิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นะครับเนาะ ก่อนจะไปเผา เดี๋ยวเฮาเยียะน้ำจิ้มไว้ก่อนนะครับเนาะ วันนี้เป๋นน้ำจิ้มสูตรบะขามเปียกนะครับ อันดับแรกใส่เกลือครับ หอมเตียม วันนี้ผมจะใส่ข่าด้วยนะครับ อยากได้กลิ่นข่านะครับเนาะ หื้อมันสาบข่าสักหน่อยครับ สุดยอด พริกแห้งคั่วครับ ตำหื้อแหลวก่อนเนาะ แหลวได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาปรุงรสเนาะ น้ำกับเนื้อบะขามเปียก บะขามส้มนะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำต๋าลปี๊บก็ได้นะครับ ถ้าว่าใผบ่มีอย่างผมก็ใจ๊เป๋นน้ำต๋าลทรายเอานะครับเนาะ นี่ใส่เป๋นน้ำต๋าลทรายครับ น้ำป๋านิดหน่อยนะครับ ชูรส อันนี้ขาดบ่ได้เนาะ ได้ตี้แล้วครับปี้น้องอา ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายใส่หอมป้อมเปอร์นะครับเนาะ หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับเนาะ เพิ่มความหอมสักหน่อยครับ เพิ่มสีสันด้วยเนาะ น้ำจิ้มของเฮาก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หนังไอ้ทุยของเฮาเนาะ เดี๋ยวลงไปเผาเลยครับ ใส่เต๋าลงไปก็ปล่อยหื้อมันไหม้อยู่นี่นะครับเนาะ เอาจ๋นมันไหม้แต๊ๆ นะครับเนาะ ปี้น้องนะ มันจะได้ตุ๊บง่ายนะครับเนาะ บ่ต้องกั๋วมันดำครับ ปล่อยมันไหม้ไปเลย ผมว่าน่าจะได้ตี้แล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปเซาะหาตี้บุบกั๋นเลยครับ มาครับ ตรงนี้เป๋นแต้นพอดีนะครับเนาะ เหมาะสำหรับก๋านบุบครับ รอบแรกนี่ก็บ่ต้องบุบแฮงเตื้อนะครับเนาะ บุบเอาตี้ดำๆ มันออกนะครับเนาะ เคาะ เคาะ เคาะครับ เฮาเคาะ เคาะ เคาะนะครับ รอบแรกก็เคาะ เคาะ เคาะ เอาดำๆ มันออกนะครับเนาะ บ่ต้องตุ๊บแหลวเตื้อนะครับ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ใจ๊แป้งนะครับเนาะ ขัดครับ ขัด ขัดอันตี้ดำๆ มันออกนะครับเนาะ ขัดเสร็จได้ตี้แล้ว กำนี้เฮาจะตุ๊บจ๋นมันปองนะครับเนาะ ตุ๊บจ๋นมันแหลวเลยนะครับ แต่มันต้องใจ๊ค้อนปอนนะครับเนาะ แต่ว่าบ่มีครับ ผมใจ๊ค้อนประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ตุ๊บจ๋นมันแหลวนะครับเนาะ ถ้าใจ๊ค้อนปอนนักๆ นะครับเนาะ มันจะแหลวกว่านี้นะครับเนาะ แต่ว่าประมาณนี้ก็โอเคละ อย่างผมคนอายุบ่นักนะครับเนาะ เคี้ยวได้อยู่ครับ อื้อหือ อ้าว ตรงเนี้ยคือหมดแล้วเนาะครับเนาะ ไอ้ทุยลุยไฟของเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี้น้องนะ ตุ๊บปวดแขนนะครับ <laughs> นี่ฮะ หน้าตาเนาะ ประมาณนี้นะครับ น้ำจิ้มมะขามเปียกก็ข้นๆ เลยครับนี่ สุดยอด เปิ้งกั๋นนะ น้ำสมุนไพรครับผม หนึ่งโบก สุดยอด หนังควายของเฮาก็เอามาจิ้มนะฮะ น้ำจิ้ม จิ้มแบบสะใจ๋สะใจ๋นะครับเนาะ น้ำจิ้มมันหลายครับ สุดยอด นี่นะครับ น้ำจิ้มเด็ด น้ำจิ้มแบบเด็ดๆ เลยครับ น้ำจิ้มสุดยอด ไอ้ทุยลุยไฟของเฮานะครับ ผมตุ๊บจ๋นเปื่อยจริงนะครับเนาะ ถ้าได้ค้อนปอนตุ๊บนี่ทำเหมาะเนาะ อ่ะ จัดไกลๆ ครับผม สักโบกครับ น้ำสมุนไพร วันนี้บ่จักข้าวลงแล้วครับ จักกับแกล้มลงครับผม สุดยอด เหมาะ ปี้น้องอาตี้เข้ามาฮับผ่อฮับชมนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับเนาะ จ้วยผมกดไลก์กดแชร์นะครับเนาะ ในเฟซบุ๊กช่องเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานะครับ แล้วก็ต๋อนนี้ผมมี YouTube แล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ฝากเข้าไปกดซับสไครบ์หื้อช่องเอาหยังมากิ๋นแลงใน YouTube หื้อผมด้วยนะครับเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปจัดต่อนะครับเนาะ ขอบคุณปี้น้องอานะครับ ตี้เข้ามาฮับผ่อฮับชมแล้วก็จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์นะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มา น้ำจิ้มสุดยอด